วันนี้ก็ได้ซุปบักมี่นะครับ ไปฝากตากับยายนะครับ ไปพร้อมแล้ว Let's go ครับ ไปชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ ยานพาหนะของเรา ไป ทุ่งนาเราก็อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงแล้ว ข้ามทางแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไงข้างหน้าเป็นนาของเราแล้วนะครับ ชึบ ลงไป ถึงแล้วครับ ชมบรรยากาศทุ่งนาครับ อันนี้ฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เพิ่งเปิดครับ <laughs> ไม่รู้จะลงอะไรครับ ลองคลิปแรกไปก่อนครับ เดี๋ยวหน้าน้ำมาเดี๋ยวใส่เบ็ด หากินแถวนี้แหละครับ ใส่เบ็ดขึ้นภูครับ เก็บเห็ด นี่อันนี้ก็เป็นคลิปซ้อมไปก่อนนะครับ คลิปเปิดตัว บรรยากาศวิวดีมากเลยครับ ลมเย็นๆครับ หน้าหนาว นี่จะเป็นคลิปแรกของทางช่องนะครับ นี่นะครับก็จะปล่อยปลาบ่อนี้ด้วยนะครับ อีสานบ้านเฮาครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
ซื้อหมูไม่ยังกินลูกพี่